โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อยู่กันกับแพลตฟอร์ม Webull นะครับซึ่งสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะพาทุกท่านมา ก๊อปลิงก์แนะนำว่าถ้าเราอยากจะแนะนำเพื่อนเราต้องแนะนำตรงไหนเอาตรงไหนนะครับแล้วแนะนำแล้วได้อะไรนะครับโอเคนะ ก็อันดับแรกเลยให้เราไปที่คำว่า ศูนย์โปรโมชั่นข้างบนครับตรงนี้ แล้วก็กดคำว่า Post and Share เพื่อรับรางวัลเนี่ยครับเห็นไหมครับที่มันขึ้นมา สี่พันแปดร้อย กดเข้าไปครับ อ่าตรงนี้นะครับผมก็ให้เรากดคำว่าคัดลอกลิงก์โพสต์ของฉันมันจะอยู่ด้านล่างสุดเลยเนี่ยด้านล่างกดคัดลอกแบบนี้แล้วก็บอกต่อเพื่อนๆได้เลยหรือจะเอาคลิปวิดีโอที่ผมสอนสมัครไปให้เพื่อนๆดูแล้วก็ส่งลิงก์ของคุณเองให้กับเขาแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าในคลิปวิดีโอนะครับผมก็ ไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นสายงานของผมเท่านั้นนะครับ ทีนี้วิธีการดูว่า เพื่อนของเราสมัครมาแล้วเท่าไหร่ให้เรากดไปที่คำว่าคำเชิญของฉันด้านบนขวาครับ อ่าเห็นไหมครับตอนนี้เพื่อนของเราสมัครมาแล้วเนี่ยเจ็ดสิบคนครับได้รับอนุมัติบัญชีแล้วเนี่ยยี่สิบเอ็ดคนเติมเงินไปแล้วสิบคนอันนี้เขาดูแบบนี้นะครับอ่าก็ประมาณนี้เลยนี่นะครับก็คือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อืม โอเคประมาณนี้ทีเนี้ยถ้ากรณีที่เราเชิญเพื่อนนะครับถ้ากรณีที่เราเชิญเพื่อน นะครับ ผมไม่แน่ใจนะเชิญเพื่อนหนึ่งคน นะครับ เอ่อเราจะได้รับสี่ร้อยบาทนะครับสูงสุดเราเชิญเพื่อนสิบคนเราได้รับ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับเห็นไหมครับนี่เราจะได้รับ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับเป็นมูลค่าของอ่าคูปองเงินสดนะครับอืม ถ้าเราง่ายๆเลยก็คือเชิญเพื่อนหนึ่งคนเราได้สี่ร้อยคนที่หนึ่งกับคนที่สองเราได้คนละสี่ร้อยคนที่สามเราได้ หนึ่งพันสองร้อย คนที่สี่ถึงห้า เราได้อีกสี่ร้อยแต่รวมๆแล้วถ้าเราเชิญเพื่อนได้สิบคนนะครับเราจะได้ สี่พันแปดร้อย บาทเลยนะ นะครับดังนั้นเพื่อน ผมมองว่า เออมันมันปลอดภัยนะปลอดภัยในระดับหนึ่งเลยว่ามันไม่ใช่แพลตฟอร์มที่จะมาลงทุนแล้วเป็น อาร์ โอ ไอ นะครับมันไม่ใช่แพลตฟอร์มที่มากดลงทุนแล้วไปกดงานนู่นนี่นั่นไม่ใช่นะอันนี้คือเป็นแพลตฟอร์มซื้อขาย หุ้นต่างประเทศนะครับเป็นหุ้นอเมริกานะครับซึ่ง ส่วนตัวเรานะครับเราไม่มีความรู้เรื่องหุ้นอะไรต่างๆเราก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องนั้นเราสนใจแค่แคมเปญว่าเราจะทำยังไงถึงจะหาเพื่อนมาสมัครแล้วเราจะได้รับ ในช่วงของแคมเปญเท่านั้นส่วนคนที่สมัครก่อนแคมเปญเนี่ยเขาจะไม่ได้รับรางวัลแบบนี้นะ เฉพาะคนที่สมัครช่วงกิจกรรมเท่านั้นถึงจะได้รับรางวัลดังนั้นข้อดีของเราก็คือว่าเราสมัครในช่วงแคมเปญเราได้แต่ถ้าเราสมัครหลังแคมเปญเนี่ยอาจจะไม่ได้อันนี้ก็แล้วแต่ว่าบริษัทเขาจะออกนโยบายมาแบบไหนนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อต่อไปนะครับ อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็มันจะมีอีกแคมเปญหนึ่งนะครับแคมเปญตรงเนี้ย ปกติแล้วเราเชิญเพื่อน สิบ คนเนี่ย เราจะได้รับ สี่พันแปดร้อย คนที่ สิบเอ็ด เราจะไม่ได้อะไรแล้วนะครับ แต่มันจะมีแคมเปญตรงนี้ครับ ถ้าคุณติดอันดับ หนึ่งในห้า ที่แนะนำเพื่อนสูงสุดคุณจะได้รับเลยครับ ถ้าคุณอยู่ที่หนึ่ง คุณได้ที่หนึ่ง คุณได้รับ สามหมื่น ที่สอง กับที่สาม คุณได้รับ หนึ่งหมื่น ที่สี่ กับที่ห้า คุณได้รับ ห้าพัน อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะบริหารยังไงนะครับ ตอนกรณีที่คุณเป็นคนอาจจะแนะนำคนเยอะ แต่มาดูแล้ว เฮ้ย คนที่หนึ่งตอนนี้มัน ยี่สิบหก คนแล้ว เฮ้ย ยากว่ะทุกคน ยากว่ะ ถ้าเราจะชนะให้ได้ที่หนึ่งก็คือ อ่า สามสิบ คนขึ้นไป สามสิบ คนเรามาดูกันครับ ถ้าเรานะครับ ถ้าเราสมมุติว่าสมัครให้พ่อ สมัครให้แม่ สมัครให้น้องนะครับ แต่ย้ำว่าอย่าสมัคร ไอ ดี ไอ พี address เดียวกันนะครับ อย่าสมัคร ไอ พี address เดียวกันนะครับ หนึ่งคน หนึ่ง ไอ ดี หนึ่งบัตรประจำตัวประชาชน หนึ่ง หนึ่งเบอร์โทร หนึ่งอินเทอร์เน็ตนะครับ สมมุติว่าเราจะเชิญเพื่อน สามสิบ คนเนาะ เชิญเพื่อน สามสิบ คน เราแบ่งเลยครับ สาม ไอ ดี ไอ ดี ที่หนึ่งเป็นตัวเรา ไอ ดี ที่สองก็จะเป็นในส่วนของพ่อ ไอ ดี ที่สามจะเป็นของแม่อย่างเงี้ย เมื่อเราเชิญเพื่อนครบ สิบ คน เราก็เอาลิงก์ของแม่ไปไปบอกต่อเพื่อนๆต่อ เมื่อได้ครบ สิบ คนปุ๊บ เราก็เอาลิงก์ของพ่ออย่างเงี้ย คือมาให้สมัครต่อเราก็ได้แล้วครับ สี่พันแปดร้อย คูณ สาม ได้เท่าไหร่แล้วครับทุกคน นั่นแหละครับ คือเราไม่ต้องมาลุ้นว่าเราจะได้ที่หนึ่งถึงที่ห้าเนี่ย ผมมองว่ากว่าจะสิ้นสุดกิจกรรมเนี่ย กว่าจะสิ้นสุดกิจกรรมเนี่ย ผมมองว่าอันดับหนึ่งต้องแนะนำคนไปไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คน ผมมองแบบนั้นนะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งเริ่มมาไม่กี่วัน คนที่แนะนำอันดับที่หนึ่งก็คือ ยี่สิบหก ถ้าเราไปแข่งกับเขาเนี่ย เราจะเสียโอกาสในส่วนของการที่เราเนี่ยแนะนำ สิบ คน หนึ่ง ไอ ดี อีก สิบ คนอีก หนึ่ง ไอ ดี อย่างเงี้ย สมมุติว่าคนที่หนึ่งเขาได้ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คนใช่ไหมครับ หนึ่งร้อย คนเนี่ยเราแบ่งเป็น สิบ ไอ ดี เลยนะ สิบ ไอ ดี เราได้ สี่หมื่นแปดพัน แต่คนที่หนึ่งที่เขาแนะนำ หนึ่งร้อย คนเนี่ย เขาได้แค่ สามหมื่น บาท ถูกไหมครับ สามหมื่น บาทกับ สี่พันแปดร้อย ใครได้เยอะกว่ากันครับ นี่ครับก็คือให้คุณบริหารเองนะครับ ดังนั้น สิบ คนที่คุณอาจจะให้เขาสมัครต่อคุณต้องรู้จัก เช่นอาจจะเป็นพ่อแม่ผู้ใหญ่ที่คุณสนิทหรือที่คุณไว้ใจได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมไม่ ผมเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ย คนรู้จักของผมเนี่ยไม่ค่อยมีแล้ว เพราะว่าเขาเมินกันหมดแล้ว เออ คนรู้จักคนสนิทญาติมิตรชิดสายเนี่ยเขาไม่ค่อยสนใจผมแล้ว เพราะว่าผมทำงานเกี่ยวกับงานออนไลน์ เขาไม่ค่อยชอบนะครับ เขาไม่ค่อยชอบที่ผมทำงานออนไลน์ เพราะว่ามันเสี่ยง แต่ว่าตัวนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่เสี่ยงเลย ความเสี่ยงน้อยมาก คือไม่เสี่ยงเลยก็ได้ครับทุกคน ถามว่าเสี่ยงไหม ในในความคิดของผมนะ อันนี้ในความคิดของผมนะก็คือไม่เสี่ยงเลย เพราะว่ามันไม่ใช่แอปลงทุนหรือไม่ใช่แอปหลอกมาลงทุนนะ เป็นแอปที่ คล้ายๆกับเป็นกระดานเทรดนั่นเองทุกคน เป็นกระดานเทรดหุ้น ต่างประเทศ คือทั้งบริษัททั้งกลต.ก็มีการรองรับมีการรับรองอย่างเงี้ย ถามว่ามันเสี่ยงตรงไหนครับทุกคน ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรเลย เสี่ยงแค่ว่าเราศึกษาไม่ดีแล้วเราไปเทรดเอง แล้วเราไปเทรดแล้วมัน มูลค่ามันลดอันนั้นเนี่ยคือความเสี่ยงของเรา เนี่ยคือความเสี่ยงส่วนหนึ่งที่กรณีที่เราจะมาเล่นหุ้นแต่เราไม่มีความรู้เลย แต่ถามว่าที่ผมอยากให้เพื่อนๆสมัครตอนนี้คือมันไม่ได้มี ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะมาซื้อขายหุ้นนะ ผมไม่ได้เชิญชวนให้ใครมาซื้อขายหุ้น แต่ผมมองเห็นโอกาสว่าเฮ้ยถ้าเราสมัครสมาชิก ตอนที่มันจัดกิจกรรมเนี่ยมันจะดีกว่าไหมนะครับทุกคนนี่คือโอกาส นะครับ เรา ฝากเงินไป ยี่สิบ บาทเพื่อแลกเป็นหุ้น ตีมูลค่าออกมาเป็น สี่ร้อย บาท เอาไหมล่ะทุกคนมันคุ้มไหมคุ้มไหมคุ้มครับทุกคน แถมมันปลอดภัยด้วย ไม่ ไม่เสี่ยง เอฟ ที่จะบินน่ะทุกคนคือไม่ไม่ต้องกังวลว่า F มันจะบินเลย เออ ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เพราะว่า F เขามีบริษัทมีการจดทะเบียนถูกต้อง ซึ่งใคร ตั้งคำถามว่าเฮ้ยมันจดทะเบียนหลอกหรือเปล่า เอากลตมาอ้างหรือเปล่าว่ากลตรองรับเนี่ยเอามาอ้างหรือเปล่า นะครับ ทุกคนให้ทุกคนคลิกใต้วิดีโอเลยครับ มันจะมีลิงก์แล้วก็มีในส่วนของ รายละเอียดนะครับ หลักฐานกลตหลักฐาน การจดทะเบียนอะไรต่างๆ คุณก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนที่ที่มาพูดตรงนี้ก็คือผมมองว่าถ้าเราจะไปแข่งขันเอาที่หนึ่งเนี่ย หรือเอาอันดับห้าอันดับแรกเนี่ย ผมมองว่า มันไม่ค่อยคุ้มนะ เพราะว่า บางคนเนี่ยเขาหยิ่งในศักดิ์ศรีอ่ะเออเขาหยิ่งในศักดิ์ศรียังไงเขาก็ต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ คือเขาจะเอาที่หนึ่งคนที่สองก็จะเอาที่หนึ่งอย่างเงี้ยคือเขาก็แข่งกันแข่งกัน คือยิ่งสมาชิกเขาเยอะเนี่ย มันก็จะยิ่งลำบากต่อเราในการแนะนำเพื่อนที่จะเอารางวัลตัวนี้ด้วย ดังนั้นผมมองว่าไปคุยกับพ่อกับแม่ดีกว่าอ่ะแม่พ่อพี่น้องนะครับ แต่ขออายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับทุกคนที่จะอนุมัติ คือให้เขาสมัครปุ๊บแล้วก็ขอลิงก์สมัครเข้ามา แล้วก็ให้เขามาสมัครต่อลิงก์ของพ่อของแม่ของพี่ เนี่ยเราทำแบบเนี้ยทุกๆหนึ่ง ไอ ดี เนี่ยทุกๆสิบ สิบคนเนี่ยเราได้เลยครับทุกๆสิบ ไอ ดี ก็คือได้ สี่พันแปดร้อย บาท เราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปแข่งกับใคร แข่งกับตัวเอง เราได้สิบ ไอ ดี ครบทั้งสิบ ไอ ดี เนี่ย สิบ ไอ ดี ต่อ สิบ ไอ ดี อย่างเงี้ยหนึ่ง หนึ่ง ไอ ดี ของเราเนี่ยสมัครสูงสุดได้แค่สิบคนเท่านั้นใช่ไหมครับที่จะได้รับรางวัล คนที่สิบเอ็ดคือมันจะไม่นับ แต่มันจะมานับ รวมตรงนี้ว่าคุณสมัครได้เท่าไหร่ คือมันจะให้รางวัลคุณอีกทีนึง แต่อันนี้ผมมองว่ายากมากๆ เพราะว่าคนแข่งขันตอนนี้เริ่มเยอะแล้ว ผมมองว่าผมมาทำได้นะ แต่คือ มันไม่คุ้มว่ะทุกคน ถ้าผมทำปุ๊บได้ที่หนึ่งปุ๊บ มันได้ประมาณหนึ่งร้อยคน หนึ่งร้อยคนเนี่ย คิดเป็นสิบ ไอ ดี สี่หมื่นแปดพัน แล้วนะทุกคน เห็นไหมครับ ทุกคนเห็นอะไรไหม คือเราไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งก็ได้ แต่ถ้าเรามองมองเห็นรางวัลออกเนี่ย โอ้ยสบาย ขอแค่เรามีคนในกำมือเนี่ย ขอแค่เรามีคนในมือเนี่ย เราเราเราออกให้เขาก็ได้ ยี่สิบ บาทเนี่ย เห็นไหมครับทุกคน เออ แต่อันนี้คือผมไม่ได้มีเจตนาให้โกงนะ คือผมก็มองเห็นว่าเฮ้ยมันสามารถทำได้ แต่มันก็ไม่ได้ผิดกฎอะไรนะทุกคนนะ มันไม่ได้ผิดกฎอะไร แต่ย้ำว่า หนึ่งคน หนึ่ง ไอ ดี หนึ่งเบอร์โทร หนึ่งอินเทอร์เน็ต ห้ามใช้อินเทอร์เน็ตเดียวกันนะ ห้ามเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต Wi-Fi เดียวกัน ดังนั้นผมไม่รู้นะว่าถ้าโดนแบนไปผมไม่ไม่แน่ใจนะ ดังนั้นนะครับ อะไรที่ศึกษาได้ก็ศึกษานะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมไม่ได้เชิญชวนให้ใครมาลงทุน หรือให้ใครมาซื้อขายหุ้นแต่อย่างใด เป็นเพียงกรณีศึกษาให้กับคนที่อยากมีรายได้ อยากจะเรียนรู้อยากจะศึกษาระบบนะครับ เท่านั้นนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ทำตามนะครับ ที่คุณคิดว่ามันดีที่สุดนะครับ โอเคเนาะส่วนใครที่ ชอบในการหารายได้เสริมอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ